บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทธามนุรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตปัง โกณชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตามตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตาสทายาโท ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเทอญ บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถา ปินทิกัสสะอาราเมตัสละโคภควาภิกขุอามันเตติภิกขโวติภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทะโวจะเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภวิตายาพหุรีกตายายานีกตายาวัตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสามารถายาเอกาทสานิสังสาปาติกังกากตเมเอกาทสาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสาอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติ ตุวกะตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขาวันโนวิปัสสิทธติอาสัมมุโภการังกโรติอุตริงอปาติวิชันโตธัมมโรกูปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตมุติยาเสวิตายาภวิตายาพหุรีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสามารถายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังคา อัตถิโอ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยปันนาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุติเมหิปัญหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิสตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุริ ปุรัตถิมายทิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะเรนตุสัพเพปจิมายทิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมะเรนตุสัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมะเรนตุสัพเพปจิมายาอนุทิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตนังมะเรนตุสัพเพอุตรายนิสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหันตุสัพเพทักขินายนิสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตนังมะเรนตุสัพเพหิติมายนิสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตนังมะเรนตุสัพเพอุปริมายนิสายสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตนังมะเรนตุสัพเพปรัตติยายาทิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตนังมะเรนตุสัพเพปัจฉิมายนิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายทิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปุรัตถิมายานิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปัจฉิมายานิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุตรายานิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพทักขินายานิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพหิติมายาทิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพอุปริมายาทิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุตรายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพหิติมายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพ อุปริมายาทิสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพ บุรติมายติสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปฏิมายติสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุตรายติสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายติสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปุรติมายานิสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปฏิมายานิสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุตรายานิสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายานิสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพหิติมายานิสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพอุปริมายาติสายปุคลาเวราอภิยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวรา อภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปัจฉิมายติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุตรายติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพทักขินายติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปรัติมายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุตรายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพทักขินายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพหิมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุปริมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพา ปุรัตถิมายติสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาปัจฉิมายติสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาอุตรายติสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาทักขินายติสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายา อนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาปัจฉิมายานุสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาอุตรายานุสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาทักขินายานุสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาอุปริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพอุตรายานุสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพทักขินายานุสายาปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุปริมายติสายปุริสาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปรติมายติสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปชิมายติสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพอุตรายติสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพทักขินายติสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปรติมายานุสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพอุตรายานุสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพทักขินายานุสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพหิติมายาติสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพอุปริมายติสายาอริยาเวลาอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุ สัพเพปุรติมายติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปชิมายติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปุรัติมายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปชิมายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุตรายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพเหติมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุปาริมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพปรติมายาทิสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพปจิมายาทิสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพปจิมายานุสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานิสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพทักขินายานิสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพหิติมายาทิสายาเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุปริมายาทิสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมะตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุรุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมะตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนุตุสัพเพทักขินายติสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนุตุสัพเพปรติมายานิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนุตุสัพเพปัจฉิมายานิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนุตุสัพเพอุตรายานิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนุตุสัพเพทักขินายานิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาอนีกาสุขีอัตนังมนุตุสัพเพเหติมายานิสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนุตุสัพเพอุปาลิมายติสายมนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติ มายาทิสายามิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพปัจฉิมายติสายามิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนตุสัพเพอุตรายติสายามิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพทักขินายติสายา วินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนตุสัพเพอุตรายานุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพทักขินายานุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพหิติมายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุสัพเพอุปริมายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังมนตุ สุขีอัตนังปริหารันตุติอิเมหิทัสหากาเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวเชตวาอนุปาทายะอนุปาคาเตนะสันตาปังวเชตวาสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสา ยะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุ มาทุกขิโนสุขิตัตตาโหตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพยาปาทะปริยุทธาเนนะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมมทังปุญญสัมมทังสัพเพเทวานุโมทันตุสาปสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังลาคันตุสาพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังปันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ